สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโบอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โบอยู่ที่บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะ ที่นี่สำนักงานใหญ่นะคะอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ และวันนี้โบก็มีรถเข้าใหม่นะคะ สวยๆ สภาพนางฟ้า และแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่ครองไทย ครองใจคนไทยทั่วประเทศนะคะ นั่นก็คือ Isuzu D-Max ค่ะ Isuzu D-Max คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Blue Power นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 cc Blue Power ค่ะ และแน่นอนนะคะ Isuzu มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือโคมไฟหน้าจะมีรมดำมาแบบนี้นะคะ โคมไฟหน้ารมดำและโคมไฟหน้าจะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ และด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกทั้งซ้ายและขวามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยผ่านการทำสีนะคะ คันนี้นะคะเพิ่มความสวยงาม เพิ่มความดุดัน นั่นก็คือคันนี้นะคะมาพร้อมกับยางขอบ 18 กันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ และคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ และคันนี้เป็นตัวสูง และแน่นอนค่ะ เราก็จะมีบันไดข้างมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมรอบตัวรถแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปชมภายในกันนะคะ และคันนี้ค่ะที่ ตัวอักษรที่ท้ายรถก็จะมีเป็น Isuzu D-Max นะคะ และรุ่นนี้เป็นตัว Z เครื่องยนต์ DDI นะคะ ก็จะมีมาแบบนี้ และที่ไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามสุดๆค่ะ และเดี๋ยวโบพาไปชมที่ภายในกันเลยนะคะ สำหรับภายในของคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เย็บตะเข็บด้ายแดงมานะคะ เบาะหนังผ่านการใช้งานมาเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าสภาพเบาะยังดูดีอยู่นะคะ และภายในของคันนี้นะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า และกระจกมองข้างสามารถปรับเป็นไฟฟ้านะคะ และคันนี้ค่ะมีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะคันนี้เป็นระบบเกียร์ 6 สปีดนะคะ และที่พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ดูที่เลขไมล์กันไปเลยนะคะ คุณตากล้อง เลขไมล์ใช้งานมาเพียง 94,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ผ่านการใช้งานมาเพียงเจ้าของเดียวนะคะ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ มีไฟส่องแผนที่ถึง 2 จุดเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และมีช่องเก็บแว่นตามาให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวโบพาไปชมที่หน้าห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ และเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Blue Power DDI นะคะ เป็นเครื่องยนต์แปรผันนะคะ เครื่องยนต์แปรผัน มีอินเตอร์คูลเลอร์มาพร้อมนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ และคันนี้นะคะมีเบรก ABS มาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ และคันนี้นะคะห้องเครื่องคือสภาพเดิมๆนะคะ และตัวรถ สภาพเดิมไม่เคยผ่านการทำสีนะคะ และที่นี่ค่ะรับประกันเลยนะคะว่าไม่มีรถจมน้ำชนหนักหรือพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ และด้านหน้าที่ฝาน็อต ที่ฝากระโปรงนะคะน็อตก็ยังเดิมทุกจุดเลยนะคะ และที่ แผ่นเพจของเรานะคะ ก็เป็นแผ่นเดิมๆ ยังไม่เคย มีการแกะแค่งัดแงะอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ จุด Mark QC เรายังอยู่ครบทุกจุดค่ะ เดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงให้คุณลูกค้าชมตัวรถชัดๆ อีกสักรอบนะคะ ค่ะ และ Isuzu Dmax Cab4 Blue Power คันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นปี 2016 ค่ะ ราคารถใหม่ออกห้างนะคะ สูงถึง 940,000 กันเลยทีเดียวนะคะ 940,000 นะคะ แต่วันนี้ค่ะ คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการประหยัดงบนะคะ คือ save ค่าใช้จ่ายลงมานะคะ คันนี้ขายเพียง 599,000 ค่ะ 599,000 สำหรับคุณลูกค้าเครดิตดีนะคะ มีประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ขับฟรี 60 วันค่ะ แถมประกันภัยรถยนต์ฟรีชั้น 1 นะคะ และคันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าที่ต้องการจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ค้าขายพนักงานบริษัท หรือไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ มาพิสูจน์กันที่นี่เลยนะคะ ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ เอกสารที่ใช้ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ มีเพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ และถ้าคุณเป็น อาชีพค้าขายออนไลน์นะคะ เพียงคุณแนบ statement เข้ามาเท่านั้นเองนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องสต็อกของ คุณก็เป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้แล้วนะคะ และวันนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการชมรถสวยๆนะคะ ของทางร้านเรานะคะ เข้าชมได้เลยที่ แฟนเพจ Facebook นะคะ รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์หรือช่องทาง YouTube Channel นะคะ รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เช่นกันค่ะ หรือที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ www. พิมพ์เป็นตัวภาษาไทยนะคะ ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และพบกับรถสวยๆ และโบได้ใหม่ในรีวิวหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ